สวัสดีครับ SK-TREKKING ครับวันนี้ก็มาพาทุกคนนะฮะมาตะลุยบนดอยนะฮะเพื่อจะมา ลงน้ำแล้วก็ยิงปลาบนดอยนะฮะ วันนี้ก็มาด้วยกันหลายคนนะฮะเดี๋ยวก็จะให้ทุกคนแนะนำตัวนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมโจ๊กเกอร์ครับผม
โจ๊กเกอร์ครับอันนี้เป็นตากล้องผมนะฮะแล้วก็
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออโต้ครับ
ออโต้นะครับเอามาแต่หน่อยชื่ออะไรนะครับ
แต่ละ
<laughs>
เออ
ชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อพี่ออโต้ครับ
โอเคฮะชื่ออะไรครับผม
ครับผมชื่อแซมแซมครับ
แซมนะฮะแซมมี่เนาะ
แล้วแต่ครับแล้วแต่
โอเคนะฮะวันนี้เรามากับผู้เชี่ยวชาญนะฮะเรื่องการ ดำน้ำยิงปลานะฮะยังไงก็มาชมกันนะฮะว่าจะ ได้หรือไม่ได้เนาะโอเคทุกคนไปเลยครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นไปที่ แม่น้ำนะครับเพื่อที่จะ ไปหาที่ ยิงปลานะครับ ทุกคนมาชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือเป็นการล้างหน้ากากเนาะ
นัก
อันนี้ล้างด้วยอะไรอ่ะ
หลังด้วยใบหญ้าอะไรไม่รู้
ใบไม้เนาะ โอเคเพื่อที่จะให้มันใสนะทุกคนนะ
ผมก็ขอถูก
ใส่กิ้งเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวจะ ลองดำดูนะครับ ไปชมกันเลยครับ
น้ำส้มไว้
แต่ใครไม่อาชีพไหมอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาแนะนำอุปกรณ์นะว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะครับ โอเคฮะ อันแรกคือ
แผลครับผม
อันนี้แหนะฮะ แหทอดปลานะครับ แล้วก็ มีอะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ที่ยิงปืน ที่ยิงปลาเลย
ปืนยิงปลานะฮะ อันนี้ ประดิษฐ์เองนะไม่ได้ซื้อเนาะอันนี้ทำเองใช่ไหม
เฮ้ย หาเอง
อุ้ยสวยสวยสวยแล้วก็มีอีกอันหนึ่ง คือนี้นะฮะ โอเคเราจะหาปลาด้วยอุปกรณ์อันนี้นะครับทุกคน มาชมกันเลยครับ ไปแจ้งไว้ ก่อนรับก้างว่ะ ตัวเรา ได้หนึ่งตัวแล้วครับ เป็นปลาไซส์เล็กนะฮะนี่ โอ เค ตอนนี้เราก็เดินเลาะขึ้นไปเลยนะฮะเปลี่ยนที่ยิงปลาเรื่อยๆนะฮะ ที่มีแบบเป็นแอ่งน้ำขังนี่ฮะ จะมีปลานะครับทุกคน ปลาบนดอยส่วนมากจะเป็นปลาไซส์เล็กนะฮะ มันก็มีไซส์ใหญ่ประมาณนี้3 นิ้วแต่ว่า ส่วนมากจะไม่ค่อยมีครับช่วงนี้เป็น ช่วงแล้งเนาะปลาจะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะเพราะว่าโดนจับไปหมดก็เหลือแต่ปลาไซส์เล็กประมาณนี้ครับผม โอเคไปต่อครับ ส่วนน้องแซมก็ตั้งใจยิงนะฮะ แซมได้กี่ตัวละ
นั่นแหละตัว
ได้ตัวเนาะ น้ำนี่ไม่ค่อยใหญ่ทุกคนเนาะเป็นน้ำใสเล็ก ก็ได้ ก็ได้ยัง เอาอย่างนะ ฮะ
ได้นะ
สาลายเหรอเอาเขากินด้วยกันนี้ เขากินด้วยกัน
ได้ที่ดี
โอ้มาเคยกินสักเดือนเหรอ สาลาย
ได้
อะไร
อ๋อ
เนี่ยคุณมาเราไม่รู้กี่
ไป
ปูให้
ปูมั้ย
ผมมีชุดว่ะ
เอ๊ะปลาก็ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่มีผมชอบมันว่า
ก็ตรงมาเลยอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
มา
มาเจ้าครับ
我是这个。
สบายดีนะ
กินน้ำมันมากนะ
กินน้ำมันได้
ครับ ตัวแรกที่ปุ่มนี่ไง อันนี้เขากินด้วยเนาะอ๋อ
นะ
ไม่ได้กินอันนี้
พยายามมา
พยายามนะอ๋อ
ไม่ได้กินนะ
โอ้ย มาหานี่ไง
กินไม่เยอะ เราก็
อ๋อ
ที่ภาคหมู่บ้านเรื่องใช่ไหม
ผมได้ภาคหลังปีใหม่ครับ
หลังปีใหม่
พี่น้องก็ปลูกแย่นี้
โอ้มันอะไรเนี่ย
เพราะไอ้ป่ามันเคยมีน้ำก็ไม่เคยมีวะเนาะ น้ำหมดน้อยเดียวเนาะ
โอ้โห
อืม
เยี่ยมไปเยอะเลยนะ
ฮะ
เยี่ยม
เมื่อกี้เราเจอชาวบ้านนะฮะเขามาเอาสาหร่ายเนาะเขาบอกว่าจะเอาไป ยำกินนะฮะ ที่ไหน เคย ทานบ้างครับสำหรับผมนี่คือเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับ ยังไม่เคยกินเนาะเป็นสาหร่ายนะฮะอยู่ในน้ำเนาะ เขาบอกว่าอร่อยมากเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวจะลงมาดำ ตรงนี้นะเป็นบ่อเล็กๆเล็กๆนะครับ มาดูกันนะว่าตรงนี้จะมีปลาไหมเนาะ ทุกคนตอนนี้ตรงนี้มีปลาเนาะเดี๋ยวผม ยิงไม่ค่อยเป็นอ่ะเดี๋ยวผมจะให้น้องแซมให้เป็นคนยิงนะครับเดี๋ยวขึ้นลำก่อน โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะฮะที่ยิงปลาเก่งที่สุดนะฮะ
ฮะ
และ
อะไรแรกเหรอ มีไหม
ตัว
สองตัวเหรอ
เดี๋ยวจัดให้
โอเค รอชมฝีมือนะฮะรอชมฝีมือน้องแซมนะฮะ ตอนนี้น้องแซมบอกว่าเจอตัวใหญ่นะครับผมไม่รู้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนเนาะ แซมมันใหญ่มากเลยเหรอ ฮะ ใหญ่มากนี่กี่นิ้ว
เจ้าสุดยอดสุดยอด เฮ้ยแล้วมันเก่งจริงว่ะแซมเลย ไหน
สุดยอดโอ้ยขี้แตกเลยอ่ะ
โดไม่ตายนะ
นี่ครับทุกคนไอปลา เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
ว้า
นี่นะครับได้มาแล้วหนึ่งตัว
เออ แค่ เก็บให้หน่อย โอ้ได้หลายตัวเนาะ นี่นะครับปลาที่เราได้นะ เดี๋ยวเราบรรลุกันต่อนะว่าแซมจะ ยิงได้อีกไหม
ให้กำลังใจน้องแซมนะครับ สู้ๆแซม ได้ไหมโอ้ย ลงตัวหนึ่ง อ๋อมันต้องใช้ไฟด้วยเหรอมันมืดเหรอข้างล่าง
ใช่
เอาเหรอ
มันลึก
ลึก อ๋อ มันเป็นซอกหินนี่ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บปลากันนะครับ
อ่ะ
เก่งว่ะแซมนี่
เจอ
ฮะ
เออขออะไรมีป้ามาดูทีเดียวมั้ง
โอเคโอเค sorry sorry
ผมเนี่ยบนแค่นี้ เอาเข้าพอในบนยะ
เนาะ
เอาเข้าพอในบนเลย
อ๋อ
จะเท้า
<laughs> ตุ๊บได้แล้วเลยหลุดละ
หลุดแล้วเหรอ
เออหายนะเบย
โอ้ไม่มันโดนเจ็บหนักแล้วไอ้เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวรอให้น้ำใส่ก่อน
ใช่ไหม โอเคโอเค
อันนี้เป็นตัวที่แซมยิงเมื่อกี้นะแต่ว่ามันไม่ตายแต่ว่ามันก็น่าจะเมาอยู่แหละ เมื่อกี้ผมนึกว่ามันตายแล้วผมก็เลยไปจับ ที่ไหนได้ หนีไปละ
เบา
เดี๋ยวตอนนี้เราจะรอให้น้ำใสนะแซมบอกว่า อย่าให้น้ำขุ่น เพราะว่าน้ำขุ่นเรามองไม่เห็นเนาะ
เพราะว่ามันจะมีตัวเด็กอีกหนึ่งตัวที่จะได้เจอกัน
เป็นตัวใหญ่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะได้เจอกันอีกตัวหนึ่ง
โอเค รอลุ้นกันนะครับ
มันก็คือที่ปลาบอดโดนนกอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
ปลาบอดปลาบอด
ปลามอน ตัวใหญ่เหรอ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
จริงเหรอ พูดซะอยากจะเห็นแล้วเนี่ย แซมนี่ขี้โม้หรอเนาะ อันนี้ให้กำลังใจนะฮะ
โอ้ลูด
ฮะ
ลูด
หลุดเหรอ
อาบ้าก็เทียทุกแผล
อ๋อ น้องแซมบอกว่าโดนทุกทีนะแต่ว่ามันหลุดนะฮะ มันต้องมีเทคนิคของมันนะครับการยิงปลาเนี่ย ทุกคนระหว่างที่น้องแซม ยิงบ่อล่างนะผมจะขึ้นมายิง บ่อข้างบนนะฮะ น้ำใสมากเลย โอเคเดี๋ยวจะ มาส่องนะฮะว่าจะมีปลาไหมอ๋อผมแอบเห็นปลาว่ายน้ำตรงนี้ฮะ แต่ผมยิงไม่ได้เป็นครับ ต้องให้น้องแซมเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเซียนนะฮะ ส่วนผมนี่เป็นมือสมัครเล่นเฉยๆฮะ เดี๋ยวจะขึ้นลำก่อน ยะ ยะ โอเคพร้อม ลุย รอบนี้ผมจะยิงให้ได้หนึ่งตัวครับ ส่วนมากจะเป็นลูกปลานะทุกคนนะ ช่วงนี้ลูกปลาเยอะมากเลยฮะ ผมเห็นตัวหนึ่งครับ เฮ้ยคนได้ตัวหนึ่งแล้ว โอ้ย หายใจไม่ทัน อันนี้เป็นปลาขาวนะปลาเส้น
หายไปเลย บางทีอ่ะมัน เราเห็นมันนะแล้วมันเข้าไปในซอกหินนะแล้วมัน มืดคือมันต้องใช้ไฟฉายอ่ะ แต่ ไฟฉายผมไม่มีเนาะ ผมก็เลยไม่เห็นตัวปลานะครับ ก็ รอบนี้ก็ ไม่ค่อยพร้อม <laughs> ทีหลังผมจะเอาไฟแช็กไฟฉายมานะฮะเพื่อที่จะได้ส่องเข้าไปในซอกหินเพื่อที่จะได้เห็นตัวปลานะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาดำตรงที่แบบสว่างสว่างเลยเนาะเพราะตรงนี้มันมืดนะฮะมันเป็นซอกหินข้างในนะฮะ ปลาพอมันเห็นเราปุ๊บแล้วมันจะ เข้าไปข้างในฮะเราก็เลยไม่เห็นตัวของมันนะฮะ ก็เป็นประสบการณ์ฮะ เวลาดำปลาก็ต้องเอาไฟฉายไปด้วยเพื่อที่จะได้เห็น ตัวปลาเนาะ โอเคผมจะ มาดำใหม่นะครับ
ปูกัดมือ นี่ฮะปูดิบมือ อ๋อ โหโห เนี่ยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะไปเก็บปูก่อนนะฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนเป้าหมายนะฮะตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วแหละผมไม่เห็นสักตัวแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปหาน้องแซมนะครับ แซมได้ก่อนแซม ฮะ ได้ก่อน นี่ เราก็ได้กันมาหลายตัวเนาะ แล้วก็ในกระเป๋าอีก นี่ครับ อันนี้เป็นปลาคางนะฮะ ปลาคางภูเขาหรือปลาค้างคาวนะฮะ หรือเชื้อสายเดียวกับปลา ลาบึกแล้วนี่ นี่ครับ แต่ว่านี่จะตัวเล็กกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะ ลงมา ดำกับน้องแซมต่อ อะไรแซม แซมที่นี่มีไหม มีไหม มีไหม
ครับปะบนกับดูทีละ
บอกว่าเขาจะยิงปลามอนนะฮะแต่ว่าผมทำให้น้ำขุ่น เดี๋ยวจะดูกับแซมด้วยเนาะ
โย
ได้ตัวหนึ่งละ
ปลาจัดแหละ นั่นแหละนั่นแหละแหละ เนี่ยคุณภาพเนี่ย
จริงๆการหาปลานี่มันมีหลายวิธีเนาะ
หลายวิธี
เนาะน้องออโต้นี่เราเอาแหมาดักที่นี่นะฮะเราจะ เอาก้อนหินออกแล้วก็ให้น้ำลงไปตรงนี้เราจะลองมา ไล่ปลาดูว่ามันจะลงไหม อันนี้ก็ ทดสอบเนาะก็ จะได้หรือไม่ได้ก็มาลุ้นกันเนาะ เชื่อจะได้ไหม มาโซ่
ฮะ
เชื่อจะได้ไหม
ได้ครับแน่นอนครับได้
ชัวร์นะถ้าไม่ได้ล่ะ
ได้แน่นอนครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์เลยครับถ้าไม่ได้รับรองเลย
<laughs> ถ้าไม่ได้รับรองได้เลย
รับรองเลย
รับรองอะไรก่อน
รับรองว่าได้เนาะ
ได้แน่นอนครับ ถ้าไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาชมวิวครับ
ฮะอะไรนะ
ชมวิวครับ
ชมวิว
ครับ
วิวอะไร
วิวร้อนๆเลยครับ บรรยากาศบนดอยครับ หาปลาไม่เจอ
อันนี้ชื่อน้องออโต้นะฮะ
ครับที่ออโต้นะครับ
TikTok ชื่ออะไรนะ
ติดต่อว่า ไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์
ครับ
เอาทำไมถึงตั้งไดโนเสาร์อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เอาไปตั้งไว้ก่อน
เอาทำไมไม่ตั้งว่าออโต้อ่ะ น้องออโต้
เดี๋ยวไม่นานจะได้
อันนี้ก็เป็นน้องออโต้เป็นญาติผมนะครับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ
เดี๋ยวจะไม่มีเมียเลย
ฮะใช่เหรอ
ใช่ครับโสดอยู่ครับ
ส่งให้เมียนะ
โสดให้เมียแต่ว่า
เอาทำไมพี่เห็นลงใน story ไม่มีแฟนแล้วอ่ะ
อันนั้นเลย ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่เหรอ
เจอใจลอง
โอ้เนี่ยพี่ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ส่งให้แฟนน้องนะ
โอ้อันนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวดูได้ครับ
เดี๋ยวได้ โอเคตอนนี้เรา เอาก้อนหินออกเลยครับเดี๋ยวเราจะไล่ปลาลงมานะครับ มันจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ช่วยไล่
แค่หยอดเล่นเฉยๆครับ
แค่อยากเล่นเฉย
เอาดูไปครับ
หมาน มาลุ้นกันนะครับ
เหมือนจะไม่มี
โอ้ย
น่าจะไม่มี
ได้เยอะเลยนี่
มีแต่
ได้ใบไม้
ใบไม้นะครับ ขอจริงอะไรไม่ได้
อ๋อรูมันกว้างอ่ะ
ไม่มี
เฮีย
นี่มัน
อ๋ออะไรกันนี่
ได้ตัวเนื้อครับทุกคน
เฮ้ยอันนี้ลูกปลา นี่ไหน
นี่ครับทุกคน ตัวหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะถูกบอกแก
อันนี้เนี่ยผู้สูงอ่ะ
มีไหม
ลูกเนาะ
ลูกออสอันนี้
อ๋อลูกอ่อนเนาะ
เป็นลูกออสนะครับทุกคนแล้วก็ลูกปลาเนี่ยเราจะปล่อยนะ
ถ้าเป็นลูกปลาเล็กๆปล่อยได้ครับใช่
โบเบเลย
ถ้าใครกินไม่ได้เลย
เต็มเตย
อันนี้
เอาเป็นว่าเราได้แค่ลูกออสตัวเดียวนะครับ
คาแรง
แต่ก็ยังดีเนาะไม่เสียแรง โอ้ ปลามีนะแต่ว่าทุกคนมันไม่ลงเลยนี่ เห็นไหมฮะ
โอ้โห
น้ำใสมากครับจนเห็นตัวปลาเลยอะ
ดู น้ำไม่แน่หนาวมากเลยครับ
หนาวไหม
หนาวครับหนาวครับไม่ไหวแล้วครับ
แม่ตัวเดียวจริงเนาะ
ถึงจะหนาวแต่ก็อุ่นทนได้นะครับทุกคน
เนี่ยตอนนี้ขนมดีจริง ว่าแล้วทำไมสาวติดเยอะ ปลาที่มันมีแต่ว่ามันวายมากนะเพราะด้วยความที่แบบมันตัวเล็กอ่ะ มันค่อนข้างจะ ว่ายน้ำได้ไปไวมากเลย ได้ปลาตัวเล็กทุกคน มองในกล้องนี่คือแบบ ในมองในน้ำนี่เหมือนตัวโคตรใหญ่เลยจริงๆแล้วตัวเล็กมาก ส่วนมากจะเป็นปลาไซเล็กครับทะเลไม่ได้แบบ ตัวใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็เราก็กินกันอย่างเงี้ยฮะ เพราะว่ามันเป็นแม่น้ำที่แบบเล็กเหมือนกันไม่ได้เป็นแม่น้ำใหญ่ครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปยิงใหม่ครับไอ เมื่อกี้น้องชายผมมาบอกว่า แซมมันได้ปลาตัวใหญ่เดี๋ยวเราไปดูนะว่าจะได้ไซส์ประมาณไหนไป
เราไปดูกันครับ
ไปโต๊ะ เฮ้ยโทรศัพท์นะ นะครับ ไหนแซม ไหนโอ้ เฮ้ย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  ไหนนี่บอกเฮ้ย
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
เฮ้ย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  โย่เฮ้ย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 
โอ้ ใหญ่ไหม
เฮ้ย
ใหญ่มากเลยครับทุกคน
โอ้
ตาพันล้านเลยกว่าดิ
สายโคตรใหญ่เลยนี่
ก็กว่าที่แหละ ก็กว่าที่แหละกว่าที่ตาตะกุยแหละ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
โอเคโอเคโอเค
พูดถึงร้านเลย
แซมบอกว่าจะ ดูนะครับว่าบ่อเนี้ยได้เท่าไหร่
หนาวมากเลย
เราได้หลายตัวเลย เก่งว่ะแซมนี่
โอ้พี่แซมนี่เก่งมากเลย
อะไรนะ
พี่แซมเก่งมากเลยครับ
เก่งมากเลย นี่
ตัวใหญ่
แซม
ไล่สัตว์
จับด้วยมือเปล่าเลยเหรอ
ดู แล้วเราไหวอ่ะ
ใช่เหรอไหนไหนไหนขอดูสิ
เยอะไหมเยอะไหมดู เยอะมากเลยครับทุกคน หนาวหนาวหนาว ว้าว
เฮ้ยปลาใหญ่เลย
ใหญ่มาก
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
อ๋อ
อันนี้ ยักษ์
สู้
ดูว่าปลา
อันนี้แต่ที่เรียกว่าอะไรนะ ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลา ยักษ์
เนื้อซู มันดำเนาะ มันเก่งว่ะ
โด เรียกว่าปลาตัวโคตรได้ที่จะระเบิดปะ
อาจารย์นั้น
อาจจะก็
ฮะ
นี่ครับตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่จริงใช่ ใส่นี่มันเก่งว่ะ
โอ้โหตัวนี้เนี่ยตอนเรียกว่าพี่เซงเกละ
ใช่มือโปรเนาะ
มือโปรครับ ตัว อย่างนี้ไม่ไหวนะครับ
ฮะอะไรนะ <laughs> อะไรนะ
ตัว ไม่ได้เลยครับ แค่ดูมอ
เอาโต นี่นะฮะ อันนี้คือ ปลามอนนะฮะหรือ ปลาภูเขาปลามอนภูเขา น้องแซมนี่ค่อนข้างที่จะตั้งใจมากนะฮะ แกเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการ ยิงปลาแล้วครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกานะฮะตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วเนาะน้องแซมก็อยู่ข้างบนนะฮะอยู่ข้างบนนู่นครับกำลัง ยิงปลาอยู่ ผมออกมาก่อนแล้วเพราะหนาวมากเลยไอ้น้ำเย็นมากเลย เดี๋ยวผมจะ ไปหาหัวปีนะฮะเพื่อที่จะ ไปที่บ้านเนาะ เมื่อกี้ผมเห็นหลายหัวเลยฮะเดี๋ยวผมจะไปตักนะฮะ รอบนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เสียเปล่าจริงๆครับก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นปลาเนาะปลาก็ได้เยอะอยู่ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ทุกคนดูเนาะแล้วก็ตอนนี้ผมจะ เอานั่นก่อน หัวปีก่อนนะครับ
แต่เสียเลยแกตอนนั้นดูทีละ
โอเควันนี้เราจะมาดูผลงานของ น้องแซมนะฮะว่าได้เท่าไหร่
ก็พอจอก็พอกินอยู่ครับ
นี่ เรามี2ถุง นะ
เอาไปใจตัวมัวก็แต่
นี่ฮะ
อะโดโดโดลงมาเลย
ฝีมือไม่ธรรมดา นี่
ไม่แพ้เว้ยเพื่อนไม่แพ้มันกำไม่ได้
นี่คือผลงานของแซมนะครับไม่ธรรมดาจริง ยกนิ้วให้หน่อย
ไม่รู้
นี่ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โต๊ะปิดคลิปหน่อย โอเคแล้วเจอคลิปใหม่ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม